โย่สวัสดีครับเรากลับมาเจอกับเฮียห้าแยกตอนนี้ไขมันด้านนอกเป็นแบบนี้ โอ้ยเริ่มต้นไปแป๊บเดียวมาอีกแล้วครับเห็นไหมครับมดแล้วเนี่ยก็ขีดไขมันอ่ะเอาสิ เคาะทั้งไขมันออกแล้วก็เคาะมดออกไปแล้ว
Hmm?
อ๋อผมพูดมีมดมดมันอยู่ที่มือผมเนี่ยแหละ มันอยู่ที่แขนไม่ใช่มือพูดผิด อ่า ตอนนี้เราก็เอาขี้หูนี่ออก ไม่ใช่ขี้หูตรงนี้เรียกว่าไขมัน ถ้าข้างในเรียกขี้หูเรียกผิด ฮ่า มาเราก็มาเริ่มต้น จากด้านนอกเสร็จแล้วอาทำความสะอาดโอ้มีเศษผมติดตรงนี้ด้วย เศษผมเห็นไหมเห็นไหมติดด้านนอกอ่าโอเค ตอนนี้เราเริ่มที่ด้านในอู้แม่ งานช้างเลยครับ
Yeah.
อ่าใช่ใช่มีคราบเหลืองๆเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าที่จะเป็นแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นหนาขนาดไหน เป็นขี้หูเหลืองแต่ไม่แฉะแล้วเป็นแผ่นไปแล้ว ตอนนี้ก็หาทางแซะได้ไหม อ๋อบางอันก็ยังแฉะได้อยู่ก็แซะได้อยู่ แซะแล้วก็งัดเขาก็จะออกมาแล้วก็ติดด้านหลังนี่เลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยอ่าใช่ เราจะค่อยๆทำไปนะครับแซะ แซะ แล้วก็งัดนี่ออกมาแล้ว อ่า โอเคผมแซะไปอีก ผมค่อยๆแซะแล้วก็งัดไปเรื่อยๆ โอเค มา เราก็ไปถึง โซนด้านนอกนี่แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับเพราะว่า ขี้หูมันแซะแล้วก็งัดออกมามันก็ติดออกมาเลยครับเพราะว่าเป็นขี้หูแฉะ ที่กำลังจะแห้ง อ่าตอนนี้ต้องเริ่มถึงโซน ตรงกลางแล้วเป็นขี้หูที่เริ่มแฉะแล้วก็เป็นแผ่น ผมจะเริ่มจากตรงด้านล่างขวาก่อน เพราะโซนนี้น่าจะมีเยอะสุด ผมค่อยๆแซะด้านล่างขวา ได้ไหม เอ้าไม่ใช่แผ่นว่า เป็นอย่างเงี้ย ด้านล่างขวาไม่มีตอนนี้ผมแซะด้านล่างว่ามีแผ่นไหม แซะด้านล่าง แซะด้านซ้ายล่าง ก็มีแผ่นนิดเดียว แซะแล้วก็งัดไปเรื่อยๆ เอ้าหลุดแล้ว แผ่นด้านล่างซ้ายและด้านล่าง ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้ ออก อ้าว ออกมาละ ไหนไหนอยู่ไหน เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดู เนี่ยครับ มันมีอยู่แค่นี้เห็นไหม อ่ะ โอเค ผมจะไปทำด้านบนขวานะครับ ด้านบนขวาตรงเนี้ยที่มีขี้หูออกมาชุดแรกที่เป็นไข่ไข่ จะดูว่าเขามี ไม่มีแผ่นครับ โชคดีไป ตอนนี้ด้านบนและกึ่งไปทางด้านซ้ายหน่อยนะครับ ด้านบนกึ่งไปทางด้านซ้าย แซะมา แซะมา อ้าว หลุดออกมาแล้ว เอาไปไหนล่ะ ติดอยู่นี่อันนึง ตอนนี้พลิกกลับมาที่ด้านบนซ้ายฝั่งนี้แล้วนะ มีไหม เย่ มีครับ โอ้ ออกง่ายง่ายไหม เอา ด้านซ้าย ต่อเนื่องกับด้านล่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน ออกมาแล้วเห็นไหม อืม เราก็ไปด้านบนต่อ เย่ ตอนนี้ผมจะดึงด้านบนลงมาแล้วนะครับ ผมใช้ครีม คีบแล้วก็จับโยกคีบจับปล่อยแล้วก็ดึงเขย่าออกมาได้แล้วครับ จบ เนี่ยคือด้านบนใหญ่สุดแล้วครับวันนี้อ๋อของหูด้านซ้ายหูด้านขวายังไม่เห็นเลยว่ามีขี้หูไหม ตอนนี้ก็มาเก็บรายละเอียดที่เป็นเศษๆนะครับ โอ้เฮียตรงเนี้ยเฮียเป็นตุ่มด้วย
เหรอ
เป็นเหมือนหัวสิวอะ แต่ทำอะไรไม่ได้หรอก ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป เราไม่ไปยุ่งกับมัน
ทุกครั้งไม่มีอะ
ก็ อะไรนะ
ทุกครั้งนี้ไม่มีอะ
มี แต่ครั้งเนี้ยมันเห็นชัดสุด มันเป็นเหมือนสิวหินอะ ไม่ต้องทำอะไรมันหรอก ถ้าเจาะไปก็เลือดไหลเปล่า มันไม่ระคายเคือง ไม่อักเสบก็ปล่อยมันไป ก็จะใช้สำลี ผมจะใช้สำลีไปแล้วก็ จะทำให้ขี้หูมันละลายติดออกมานะครับ และเราจะไม่ปั่นนานนะครับ เพราะเฮียตีอย่างเฮียห้าแยกอย่างเนี่ยเราจะไม่ปั่นนานเพราะหูบางมาก อ่า กับหูอีกคนที่แคะยากก็คือหูรุ่นพี่ที่เล็กและเฉียงขึ้น แต่คนนั้นน่ะความอดทนสูงมากเลย บางทีแบบทำไปแล้วพลาดไปทิ่มโดนผนังหูก็ยังไม่เจ็บอ่ะ เพราะว่าแกน่าจะปั่นเองเจ็บกว่านั้น แต่อันนั้นเนี่ยยากเพราะว่าวางเครื่องมือยาก วางมือยาก แคะยาก แต่อันเนี้ย วางเครื่องมือไม่ยาก วิธีแคะไม่ยากแต่ที่ยากก็คือความไวของประสาทหูเนี่ยมันสูงกว่า ฉะนั้นต้องทำแบบด้วยความระมัดระวังค่อนข้างสูง ขี้หูออกมาหมดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวผมจะ ทำสำลีให้เล็กลงนะครับ แล้วก็ไปดูดเอาความชื้นที่ผมฝากเอาไว้ข้างในขอบแก้วหู งั้นผมจะทำอันเล็กลง เพราะว่าถ้าใครเคยดูประจำก็รู้ว่าผมจะไม่ใช้ปั่นสำลีนานอะไรนะครับ เพราะทำเสร็จก็เสร็จ ไม่ได้มาปั่นเพื่อไอ้ความสนุกหรือเพลิดเพลินอะไรมาก โอเคถึงขอบแก้วหูแล้ว ตรงปลายที่เข้าไปในขอบหูเนี่ย จนไปถึงขอบแก้วหูเนี่ยนะครับ มันจะมีความลึกอยู่แค่ประมาณนิ้วเดียวไม่เกินนิ้วครึ่งแหละครับ ฉะนั้นสองเซนครึ่งเนี่ยสำลีก็น่าจะพอครับ ตัวเหล็กยังอยู่ด้านนอกอยู่เลยนะครับ อ่า ความรู้สึกตอนนี้ก็จะเสียวๆ ถ้าคนที่ชอบก็จะเพลินแต่เฮียคงจะเสียวมากกว่า โอเคผมขมวดปมแล้วเอาตรงกลางออก อ่าเช็ดซับความชื้นตรงกลางกับข้างนอก เดี๋ยวผมต้องทำอีกทีครับ เห็นไหม ตรงนี้ตรงกลางอ่ะมีเศษเหลืองๆจากเอ่อน้ำยาละลายขี้หูครับ เดี๋ยวจะทำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะไปข้างนู้นกัน เฮ้ เดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกัน เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ปั่นเข้าไป ค่อยๆแย่เข้าไป โยถึงในสุดแล้ว ก็ลองดูกันนะครับ ถ้าไปทำให้คนทางบ้านก็ทำประมาณนี้แหละ แล้วก็ค่อยปั่นนะครับ จะเพลิดเพลินและสนุกมากเลย โอเค ข้างนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ เราจะไปข้างนู้นกัน ไปไปข้างนู้นกันดีกว่า โย่มากันข้างนี้เลย ข้างนี้ผมก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ผมจะใช้อันเล็กเลย ไม่ใช้อันใหญ่ เพราะว่าผมเห็นขี้หูแล้ว อ๋อ เดี๋ยวก่อน ด้านนอกก็มี ลืมเลย แต่มันมีนิดเดียวทางข้างหูนี้ไม่มีรอยพับเยอะเหมือนข้างนู้น โอเค ผมก็แซะ โอ้ยลูกค้ามารอข้างนอกแหละ เมื่อกี้โทรมา ผมแซะแล้วงัดเลยครับ ตรงนี้เป็น เป็นแผ่นเยอะฝั่งนู้นอีกครับ แซะด้านล่างซ้าย แซะด้านล่างบน เอาใหม่ใหม่ แซะซ้ายบนกับซ้ายล่าง ซ้ายล่างก่อน เสร็จแล้วตอนนี้ก็ขึ้นไปซ้ายบน แซะไปเรื่อยๆทีละนิด แซะไปเรื่อยๆทีละนิด อ่า ได้แล้วได้แล้ว ตอนนี้ผมจะใช้ครีมค่อยๆคีบออกมานะครับ โอ้ ครีมอยู่ไหน ครีมอยู่ไหน ครีมเจอแล้ว ตอนนี้เราจะค่อยๆใช้ครีมคีบและขยับเขาออกมานะครับ เพื่อที่เราจะได้ให้มันออกมาหมด เราจะใช้วิธีดึงจับปล่อย ดึงจับปล่อย ดึงแล้วจับปล่อย อ้าย สุดท้ายก็ขาดตอนจนได้ อุตส่าห์ไม่ให้ขาดตอนซะหน่อย อืม เนี่ย อุตส่าห์ไม่ให้ขาดตอนก็ขาดตอนจนได้ โอเค ได้ได้ได้ อ่า ใช่ใช่ใช่ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ยังเหลืออีกนิดนึง อ่ะ ออกมาได้ก็จะจบแล้ว โย่ เรียบร้อยเนี่ย เมื่อกี้ถ้าจับชิ้นนี้ได้ไม่ขาดตอนมันก็จะกลายเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยอะ เสียดาย เสียดาย
ถ้าข้างไหนเยอะกว่ากัน
ข้างนี้สิ
อืม
รวมกันแล้วข้างนี้ก็เยอะกว่า อันนั้นมีชิ้นเดียว อันนี้มีตั้งสามชิ้น
มันมันคนเหมือนเขาเออแต่
อืม
โลก
ตอนนี้ก็มาด้านขวา ล่างมีนิดนึง และตอนนี้จะเอาด้านขวาบนแล้วนะครับเพราะว่า มีไหมด้านขวาบน เอ๊ะมีนิดเดียว เอาด้านขวาออกได้ก็จบละเอ้า นี่ก่อนนะเลื่อนกล้องแป๊บ ยุ่งเลย เขาคิดว่าจะ งานสบายสบายแล้ว กะว่าจะแซะแล้วมีมุมคีบก็จะคีบเลย ดันไปจอดขวางหู โอเค อ่าตอนนี้ไม่จอดขวางละ ผมคลี่ใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆดึงนิดนิด อ่าใช่นี่ไง ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะค่อยดึงอีกสักสองรอบไม่เกินก็น่าจะหลุดออกหมดอ่ะ เอ้า เศษขี้หูมาติดปลายมันอีก ตอนนี้กำลังเล็งอยู่โอเค เย่ เย่ นี่ไง ก็หลุดออกมายังเหลือไหมยังเหลือไหม เหลือปลายอีกนิดเดียว โอเค โอเค เย่จบ ตอนนี้ก็ล้างครับ ขี้หูออกมาหมดแล้วแต่ว่าที่รวมบนกระดาษนี่เยอะมากเลยอะ เยอะแบบโอ้เห็นเห็นแล้วแบบสบายสบาย ข้างนี้เราก็จะเหมือนข้างนู้นนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่า โย เดี๋ยวดูซิว่าจะทำไงกัน ใช้สำลีอันน้อยๆ ผมไปปั่นเพื่อให้ ไปละลายขี้หูด้านในนะครับ ปั่นนิดเดียวขอบเหล็กอยู่ตรงด้านนอกนี่นะครับ โอเค อ่าผมปั่นได้แล้วขมวดเป็นปม ตอนนี้เน้นไปที่ตรงกลางอย่างเดียวแล้วนะครับเมื่อกี้ตรงด้านใน อันนี้ตรงกลาง ดึงเข้าดึงออกซะหน่อยโอเค ขมวดปมตรงนี้โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ขอขมวดปมตรง ด้านตรงกลางอ่าตรงนี้อ่าถู ขี้หู ละลายแล้วก็จะได้หลุดออกมาเลย ถ้าหลุดออกมาเป็นเม็ดๆๆเราก็เอามาเคาะได้ เห็นไหมนิดนึงนิดนึงเนี่ยอันเนี้ย ตรงเนี้ยเราเอามาเคาะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่เข้าไปใหม่ อ่าเสร็จแล้วเราก็ปั่น เอาตรงด้านในเนี่ยไปปั่นเหมือนเดิมมาครับ โอเค ได้ได้อ่า ตอนนี้เราจะเปลี่ยนสำลีอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีเศษนิดนิด ไอ้ตรงเศษนิดนิดนี่เดี๋ยวผม จะค่อยๆเขี่ยออกมาดีกว่า โอเคโอเค เอ๊ะออกมาเรียบร้อยแล้ว เศษนิดเดียวเองครับ ตอนนี้เราจะใช้สำลีอีกรอบหนึ่ง เราจะใช้สำลีเล็กๆเรียวๆเนี่ยนะครับ ไปปั่นเอาที่ ขี้หูที่เป็นเล็กๆที่เมื่อกี้เราเขี่ยให้มันละลายแล้วก็ ให้มันมาติดกับไอ้ไอ้คราบไขมันที่ออกเนี่ยมันเป็นโซนตรงกลางนะครับ ส่วนด้านในตรงติดแก้วหูไม่มีขี้หูนะครับ ที่ดูแล้วไม่มีเพราะว่า อันนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่ตรงข้างนอกอะ ตรงกลาง โอ้ยกเว้นหูข้างนี้ข้างนอกไม่ค่อยมีแต่มีตรงกลางเยอะมากเลยพอเริ่มแคะปุ๊บก็มีแต่ตรงกลางอะ ใช่ข้างนี้ไม่มีข้างนอกอะ ดูสิถูอย่างนี้ยังไม่มีเหลืองๆเลยมีแต่ข้างใน แปลกดีแปลกดี โอเค ตอนนี้ผมจะ ทำให้มันยาวขึ้นนะครับ เพื่อให้มันเลยโซนตรงกลางและเข้าไปถึงด้านในขอบหู ขอบแก้วหูเลยอะครับ โอ้เดี๋ยวก่อนเอาปลายให้มันเรียวกว่านี้ก่อน ถ้ามันอ่อนไปเดี๋ยวมันทิ่มเข้าไปไม่ได้โอเคตอนนี้ทิ่มได้ละ อ่าใช่ อ่าตอนนี้ปลายสำลีติดขอบแก้วหูแล้วครับโอเค ค่อยๆปั่นนะครับเพราะเราจะแค่เอาความชื้นเนี่ย ไปดูดซับออกแล้วถ้ามันมีคราบไขมันมันก็จะติดกับตัวสำลีออกมา ปลายสำลีเนี่ยก็จะแสดงเห็นว่ามันมีขี้หูหรือไม่มีขี้หูถ้ามันมีขี้หูเนี่ย มันก็เป็นเหลืองๆนี่แสดงว่าเขาละลายแล้วมันก็ติดกับตัวสำลีออกมาก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมากถ้าเป็นงั้นได้ก็เรื่องดีไปแล้วโอเคตอนนี้ม้วนเป็นปมแล้วก็ปั่นตรงกลางครับจบ อ่าจบครับจบจบ ด้านนอกก็ไม่มีแล้ว อ่าตรงนี้อ่าปั่นตรงนี้ออกมาหน่อยโอเคโอเคอ่า ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ พอเราหาแล้วไม่มีตอนนี้ก็เหลือแต่เรื่อง ปั่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่นี้จะเอาเรียวเล็กละเพราะว่าต้องการที่จะอ่าใช่ เอาไปเนี่ยแหละ ไปลุยมันซะใช่ ก็ใช้ปลายสำลีลุยเข้าไปเลยครับโอเค ถึงขอบแก้วหูแล้วโอเค ขยับหน่อยขยับขยับ มัดเป็นปมตรงกลางโยจบ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมให้ดูขี้หูโดยรวมว่าเป็นยังไงกันนะ ตอนนี้ก็มาดูขี้หูรวมๆกันนี่ไง เยอะไหมดูสิจากฐานเนี่ยมันเยอะมากเลย เห็นป่ะเห็นไหม เนี่ยทั้งแผ่นเลยเป็นครึ่งแผ่นน่ะเจอกันคลิปหน้าครับเมมให้กำลังใจกันด้วยอยากสนับสนุนก็เชิญเลยนะครับ บัญชีมีอยู่ด้านล่างบาย